ตัวแล้วที่มาเลเซีย หัวเว่ย Y7a รีแบรนด์มาจาก P Smart 2021 ใช้ชิป Kirin 710A พร้อมจอ 6.67 นิ้ว กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 5,000 mAh มีชาร์จไว ตัวแล้วที่มาเลเซีย หัวเว่ย Y7a รีแบรนด์มาจาก P Smart 2021 ใช้ชิป Kirin 710A พร้อมจอ 6.67 นิ้ว กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 5,000 mAh มีชาร์จไว ล่าสุดทางหัวเว่ยได้เปิดตัว Smartphone รุ่น Huawei Y7a โดยเป็น Smartphone ที่รีแบรนด์มาจากรุ่น Huawei P Smart 2021 ที่เปิดตัวที่จีนไปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ โดย Smartphone รุ่น Huawei Y7a มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus 2400 x 1080 พิกเซล อัตราส่วน 20:9 ใช้ชิปประมวลผล Kirin 710A ให้แรมมาที่ 10 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 64 กิกกับ 128 กิก ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัวมีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 2 เป็นเลนส์ ultra wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 3 เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล และกล้องตัวสุดท้ายเป็นเลนส์ depth ความละเอียด 2 ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มีทั้งหมด 3 สีคือ Crush Green Brush Gold และ Midnight Black ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมรองรับชาร์จไว fast charge 22.5 วัตต์อีกด้วยครับ Smartphone รุ่น Huawei Y7a มีราคาอยู่ที่ 799 ริงกิตมาเลเซีย หรือประมาณ 6,000 บาทครับ